ครับอันนี้ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขชีวิตการเดินทางครับ ก็แอบมากินกะเพรา3-4 รอบ แล้วก็ไม่เจอเจ้าของเลยวันนี้เจ้าของล็อกตัวครับบอกว่าคราวหน้าไม่มาไม่เป็นไรเอานี่ไปกินก็แล้วกัน
นี
นี่เล่ย
โอเค
ซอสกะเพรา สูตรโบราณโบราณ เดี๋ยววันนี้จะส่งมาให้น้องแป้งชิมดูว่าจะอร่อยจริงเปล่า
<laughs> อ่า
ถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวจะเอาน้องแป้งข้ามมากินที่ร้านเลยได้ข่าวว่าสาขาใหม่ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ย
โอเค โอเค ใกล้ครับเปิดเป็นที่ 18 มกราคมครับผม
หลอกให้ผมมาเนี่ยมาก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวมากินมันที่ร้านเปิดอีกทีนะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะลองมาทำกินนะครับสวัสดีครับ
เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่ามันสะใจตรงไหนมันสะใจจนกินแล้วมันหยุดไม่ได้เดี๋ยวหัวร้านแตกเนี่ยถือว่าผ่านสำหรับผมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เนื้อนะครับก็จะต้องใช้แบบสมุนไพรเยอะๆนะครับดับคาวแบบนี้
Okay.
จะตำหยาบตำแหลกก็ตามชอบ กระเพราสะใจนะครับวันนี้ก็จะใช้ซอสกระเพราสะใจนะครับนี่สะใจแน่นอน ซอสกระเพราสะใจนะครับก็จะเป็นของ Mr.Hotsia นะครับ ช่อง YouTube ชื่อดังเลยนะครับช่องดังเลยก็จะเป็นช่อง Mr.Hotsia เที่ยวสะใจนะครับวันนี้เขาก็ได้ทำซอสกระเพราสะใจมาให้เรานะครับก็ เดี๋ยวมาลอง ชิมดูว่าจะสะใจแค่ไหน แต่แล้วก็ เผ็ดสะใจ Mr.Hotsia เนี่ยเขาก็เปิด ร้านกะเพราสะใจอยู่ที่ เชียงรายนะครับก็ใครไปเที่ยวเชียงรายก็ตามไปกินกันได้ จานนี้ก็ สะใจมาก
จะอร่อยหรือเปล่า เพิ่งเคย มาผัดยี่หร่านี่ครับใครที่อยากจะทำกินนะครับก็ search กะเพราสะใจนะครับซอสกะเพราสะใจใน Shopee หรือ Lazada